กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีราชสีห์เจ้าป่ากำลังนอนหลับกรนครอกฝีครอกฝีอย่างมีความสุข แต่อยู่ดีๆ ก็มีเจ้าหนูตัวจิ๋ววิ่งมาไต่เล่นบนตัวราชสีห์เหมือนเป็นสนามเด็กเล่น ราชสีห์สะดุ้งตื่นขึ้นมาแบบงัวเงีย แล้วก็ตะปบเจ้าหนูไว้ทันที เจ้าหนู กล้าดีเนอะ มาเล่นบนตัวข้า ข้านี่คือเจ้าป่านะ ไม่ใช่สนามเด็กเล่นของเจ้า เจ้าหนูตกใจสุดขีด แล้วรีบยกมือไหว้ราชสีห์เจ้าป่า แล้วเจ้าหนูพูดขึ้นมาว่า ข้าน้อยขออภัยท่านเจ้าป่า ข้าน้อยไม่ได้ตั้งใจจริงๆ อย่ากินข้าน้อยเลยนะ ถ้ามีโอกาสข้าจะตอบแทนท่านอย่างแน่นอน ราชสีห์หัวเราะเยาะเย้ย <laughs> แล้วทำท่าทีหยิ่งผยอง แล้วราชสีห์เจ้าป่ายังพูดขึ้นมาอีกว่า เจ้าหนู ตัวเจ้าแค่กระเปียกเดียว เจ้าจะมาช่วยข้าได้ยังไงล่ะ เอาเถอะ ข้าจะปล่อยเจ้าไปก็ได้ ไปไป ก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจ แล้วไม่กี่วันต่อมา ราชสีห์เจ้าแห่งป่าใหญ่ ไปเดินเล่นหล่อๆอยู่ในป่า แต่ดันบังเอิญไปติดบ่วงเชือกของนายพรานซะงั้น มันร้องคำรามลั่นป่าไปเลย ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย พอดีเจ้าหนูตัวที่ราชสีห์ปล่อยไป ที่กำลังกินข้าวอยู่ ก็ได้ยินเสียงคำรามของเจ้าป่า ก็ตกใจรีบวิ่งมาดู พอเห็นราชสีห์ติดกับดักของพรานป่าอยู่ เจ้าหนูก็รีบงับงับแทะเชือกด้วยฟันเล็กๆของมันจนเชือกขาด แล้วราชสีห์หลุดออกมาได้อย่างปลอดภัย แล้วพูดอย่างซึ้งใจว่า ข้าต้องขอบใจเจ้ามากเจ้าหนู ข้าเองผิดไปจริงๆ ที่เคยพูดดูถูกเหยียดหยามเจ้าด้วยวาจาที่รุนแรง ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วย เจ้าหนูได้แต่ยิ้มและพูดว่า ไม่เป็นไรครับท่าน แค่ข้าไม่ได้โดนท่านเจ้าป่ากินวันนั้น ก็นับเป็นบุญยิ่งแล้ว <laughs> จากนั้นเจ้าหนูและราชสีห์เจ้าป่าก็ได้เป็นเพื่อนกันตลอดมา และนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าได้ดูถูกคนที่ต่ำต้อยกว่าตน และผู้ที่ช่วยเหลือผู้อื่น ย่อมได้รับการช่วยเหลือเป็นการตอบแทน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง